It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับโบ๊ทเช่นเคยวันนี้เรามาเล่นกับเกมที่ชื่อเฮียกูขอเปิดตัวแป๊บหนึ่งได้ปะเกมที่ชื่อว่า P.T นะฮะไอศาสตร์มีแมลงสาบด้วยเฮ้ยเอ้ยเกมนี้นี่เป็นเกมแนว horror สยองขวัญนะฮะเดี๋ยว โอเคเกมมุมมองเนี่ยจะคล้ายๆ Outlast นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยปุ่มซ้ายปุ่มขวาไม่มีอะไรนะโอเคเปิดประตูครับผม Oh shit เปิดประตูกลับไม่ได้นะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว horror นะฮะโอเค
The rifle used in the crime at his local gun store 2 days earlier.
เสียงอะไรวะ
This brutal killing took place while the family was gathered at home on a Sunday.
ตอนนี้เราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
The day of the crime, the father went to the trunk of his car,
ตอนนี้ ช่วงเวลา ตีเที่ยงจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ
retrieved the rifle, and shot his wife as she was cleaning up the kitchen after lunch.
โอเคมีอะไรบ้าง เนี่ย
When his 10-year-old son came to investigate the commotion,
เหมือนกับว่า มันอายุประมาณ
the father shot him too.
10 ขวบเนี่ยครับเหมือนกับว่ามันเป็น
His 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game.
ไหน มันตายในห้องเหรอ
The girl was found shot once in the chest from point-blank range.
มันอยู่ในห้องนี้เหรอ
The mother, who was shot in the stomach, was pregnant at the time.
ไหนวะ แล้วกูจะเปิดยังไง
Police arriving on scene after neighbors called 911 found the father in his car listening to the radio.
เชี่ ย อ๋อเรดิโอนะ ฮะเป็นข่าวนะ
Several days before the murders, neighbors say they heard the father repeating a sequence of numbers in a loud voice.
ครับ
They said it was like he was chanting some strange spell.
โอเคประตูนี้ ล่ะ อู้ชิตเหี้ยเฮ้ยทำไมมันห้องเดิมวะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูหลอนเนี่ยไอ้สัตว์ไม่มีแมลงสาบไอ้เหี้ยเร็วๆ ใครอยู่ข้างในวะ เปิดตัวดิเปิดไงอะ กดตัวอะไรไว้สัตว์กูเปิดไม่เป็น เชี่ยใครก็อยู่ข้างในวะ มึงใช้กูหลอกที่ไหนเนี่ยเร็วๆมึงก็ยังไงเนี่ย มึงจะออกมึงก็ออกมาเร็วไอ้สัตว์เอ้ยกูหลอน เชี่ยมึงยังไม่เที่ยงคืนเลยเหรอเนี่ยกูเดินมาตั้งหลายทีแล้วเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอ๋อประตูเปิดเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เปิดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ เฮ้ยมันเป็นบ้านหลังเดียววะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรขยับอยู่ข้างหน้า เฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วไงสวยแล้วมึงชิบหายแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย นี่หายังไงของมึงเนี่ย ดูเร็วเร็ว เวนมึงอย่าหลอนดิไอ้สัตว์ กูเสียว ยังเล่นจอใหญ่ด้วยเวน ห้องนี้ล่ะ ไอ้สัตว์นี่ทำไมมันแบบ ไอ้เหี้ยประตูปิด ไอ้เหี้ยออกไม่ได้กลับไม่ได้ด้วย หัวประตูมันเปิดตรงนี้นะฮะหรือบังคับให้เราเข้าไปข้างในนะครับ โอ้เชิต กดตัวอะไรอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะ ยังไงวะ กูเข้าไม่ได้อะยังไงของมึง ยังไงของมึงยังไงของมึง ไอ้เหี้ยกูเสียว ไอ้สัตว์ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ข้างในไม่มีอะไรวะ เย็ดเด้ เชี่ยอะไรวะ กลับไม่ได้ด้วย อ๋อมึงไม้กูเดินในสวนสนุกนี่เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะกุญแจเหรอ กดเก็บเชี่ยอะไรก็ไม่ได้เลย อะไรวะน่ะ เอ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ไอ้ห่าไม่มีอะไรเลยกดอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีกุญแจว่ะกดเก็บไงวะ ซูมอ่ะ เราต้องเข้าไปซูมดูข้างในอ่ะ เดี๋ยว อุ้ยเหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ย ออกมาหาพ่อเหรอไอ้สัสเอ้ย ไอ้กูไม่อยู่แล้วไอ้เวร เจ้าโผล่มาหาพ่อเหรอ ไอ้สัส โอ้โหเมื่อกี้ เชดเด้ เดี๋ยวไอ้เหี้ย เชดเด้ไอ้สัตว์เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงไม่ไปว่ะ มึงอย่ามานะไอ้สัตว์ยังไงไปวะ เหี้ยแม่งมา เฮ้ยสัตว์เฮ้ย เข้าก่อนได้ปะ เข้าไม่ได้ด้วยไม่ให้ต้องให้ไปว่ะ ไอ้เหี้ยมึงลุ้นไอ้สัตว์มึงจ้า โอ้โอ้ my god โอ้ shit กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ เกมเหี้ย โอ้ยสัตว์ไอ้กูหลอนเดี๋ยวหลอนแป๊บ ยังไม่กล้ามองหลังว่ะ หาบีโบ้น่ะ โอ้ยห้องไปเปิด เชี่ยเอาไงวะ ไอ้ฮาน ไงวะโอ้ย เข้าอ่ะไอ้เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ไฟกระพริบ อ๋อไฟฉาย เชดเด้โอ้โห อะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งตัวเหี้ยอย่าเพิ่งผ่าอย่าเพิ่งโผล่นะ ไอ้สัตว์ อะไรวะน่ะ ไม่อยู่ในห้องน้ำอีก เชดเด้ ออกไม่ได้อีก เฮ้ยแม่งอะไรวะ เชี่ยเอ้ย เลือดใครวะน่ะ อะไรวะ ออกก็ไม่ได้เวนนี่ยังไงอะ ให้กูซูมดูโถส้วมเหรอ ยังไงวะ กดไลค์กดไม่ได้ เอ้ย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  อะไรวะ ดูแมลงสาบให้ซูมดูแมลงสาบเหรอ ไปดิ อ๋อฝั่งนู้นมีอะไรด้วยอะ อะไรวะ เชี่ยดู ให้กูทำอะไรเนี่ย ไม่ให้กูเดาไงเนี่ยเฮ้ย อะไรวะโอ้โห เชี่ยอะไรวะน่ะ เชี่ยอะไรอ่ะ เด็กเหรอ ไอ้สัตว์ แม่งอะไรวะน่ะไอ้เชี่ยแม่ง โอ้ โหโอ้โหโอ้โห จะไปเลยด่วนเลยกูจะไปไอ้เหี้ย ให้กูดูหาพี่มึงเหรอแล้วกดอะไรกดไม่ได้อะแล้วกูจะทำยังไงอะ อะไรวะน่ะ หัวใจเต้นอยู่เลยดิ ทำอะไรวะ หยิบแชมพูเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ มึงบอกกูทีเหอะกูไม่รู้ บอกกูทีเหอะไอ้ห่าน บอกกูทีบอกกูทีเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไอ้ห่าไม่มีอะไร โอ้ หรือว่ามีช่องอะไรวะ มีช่องอะไรวะ ดูดิวะ อะไรอ่ะ สุดตีนะบอกตรง เกมเหี้ยอะไรไปเนี่ย อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ ไอ้เวร กูกดไม่ได้อะอะไรอะแล้วกูไม่รู้ว่าตรงไหนอะ เอ้ย กูไม่รู้ว่ากดอะไรอะ โอเคเดี๋ยว part นี้จบที่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันทำอะไรอะนะเฮ้ยแต่ประตูมันแง้มอยู่ว่ะ อ๋อไอ้นี่ไงประตูแง้มอยู่สัตว์เอ้ย ไม่มีตัวเหี้ยนะ โอ้ my god โอ้ god ไอ้ห่าเอ้ย ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ ชิบหายแล้วมันเริ่มมืดลงแล้วว่ะ
Flares up yet again. We regret to report the murder of a wife and her two children by their husband and father.
เหี้ย แล้ววิ่ง ก็วิ่งไม่ได้ไอ้สัตว์ รูปอะไรวะเนี่ย
The father purchased the rifle used in the crime at his local gun store 2 days earlier. This brutal killing took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon.
โหประตูนี่ แก ประตูนี่ก็เปิด
Don't touch that dial now, we're just getting started.
โอ้ชิต ห้ามจับ มัน
Retrieved the rifle and shot his wife as he was cleaning up the kitchen.
เชี่ยเอ้ย
You can't trust the tap water.
โอ้
The son came to investigate the commotion.
อะไรอ่ะ
The father shot him too.
เหี้ยเอาไฟดับหมด
The 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game.
อะไรวะ
The girl was found shot once in the chest from point-blank range.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้ เรื่อง
The mother, who was shot in the stomach,
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
204.
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าไปก่อนอะ
Control flares up yet again.
ยังไงมึงจะเอาไง
We regret to report the murder of a wife and her two children by their husband and father.
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กู อีก
The father purchased the rifle used in the crime at his local gun store
มีอะไรเซอร์ไพรส์กู อีก ห้องนี้ล่ะ วิ่งไม่ได้
2 days earlier.
เหี้ยไม่กล้า มองข้างหลังว่ะ
This brutal killing took place while the family was gathered at home
สัตว์ไม่ กล้าว่ะ
on a Sunday afternoon.
ที่ประตูเปิดไม่ได้อย่าเจอ
Don't touch that dial now, we're just getting started.
อู้ หันหลังทีไม่โคตรเสียว
Retrieved the rifle and shot his wife as he was cleaning up the kitchen after.
ตูดอะ
You can't trust.
อะไรเอ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ย ไอ้สัส โอ้ my god โอ้ สุดตีนอ่ะไอ้เชี่ย โอเคโอเคแล้วนะ part นี้เนี่ยผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวไงจบกันต่อเกมอื่นแล้วกันนะเกมนี้ผมคงไม่เอาแล้วล่ะผมไม่เล่นแล้วล่ะโอ้โหไม่ยังเกิดอีกเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค สำหรับ part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเกมนี้ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะโอเคนะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามชมสำหรับเกมนี้นะครับผมสวัสดีครับ